สวัสดีนี่คือ FASTECH ก่อนที่จะอธิบายรายละเอียดผลิตภัณฑ์ให้เราแนะนำกลุ่มผลิตภัณฑ์ FASTECH Ethernet และโซลูชันรวมของ Ethernet โดยย่อ นี่คือแบรนด์ชื่อ Ezi-SERVO Ezi-SERVO คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ระบบ Stepping แบบ Closed Loop และมีแบรนด์ชื่อ Easy Step Easy Step คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ระบบ Micro Step แบบ Open Loop และมีแบรนด์ชื่อ Ezi-MotionLink Ezi-MotionLink เป็นตัวควบคุมการเคลื่อนไหวหนึ่งแกนสำหรับ Servo Drive เอ ซี สุดท้ายนี้แบรนด์ Ezi-I O คือกลุ่มผลิตภัณฑ์โมดูล ไอ โอ ซึ่งรวมถึงโมดูล ไอ โอ ดิจิทัล โมดูล ไอ โอ อนาล็อก และโมดูลตัวนับความเร็วสูง ดังนั้นกลุ่มผลิตภัณฑ์ FASTECH Ethernet จึงมีแบรนด์ Ezi-SERVO ของระบบ Stepping แบบ Closed Loop แบรนด์ Easy Step ของระบบ Stepping Micro แบบ Open Loop แบรนด์ Easy Motion Link ของตัวควบคุมการเคลื่อนไหวหนึ่งแกนสำหรับ Servo Drive เอ ซี และแบรนด์ Ezi-I O ของโมดูล ไอ โอ เรามาดูผลิตภัณฑ์แต่ละยี่ห้อทีละรายการกันดีกว่า อันดับแรกยี่ห้อ Ezi-SERVO แบรนด์ Ezi-SERVO มีผลิตภัณฑ์ สาม รายการได้แก่ Ezi-SERVO ทู Plus E ซึ่งเป็นระบบ Step แบบ Closed Loop ชนิด มาตรฐาน Ezi-SERVO ทู Plus E Mini แบบ Mini Drive และ Ezi-SERVO ทู Plus E All แบบ All In ประเภทหนึ่งที่รวมมอเตอร์ Encoder ความละเอียดสูงไร้ตัวควบคุมการเคลื่อนไหว และเครือข่าย Ethernet เข้าด้วยกัน ต่อไปแบรนด์ Easy Step แบรนด์ Easy Step มีผลิตภัณฑ์ สาม รายการได้แก่ Easy Step ทู Plus E ซึ่งเป็นระบบ Step Micro แบบ Open Loop ชนิด มาตรฐาน Easy Step ทู Plus E Mini ซึ่งเป็นประเภทไร้ขนาดเล็ก และ Easy Step ทู Plus E All ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งหมดในหนึ่งเดียวที่รวมเอามอเตอร์ไร้ตัวควบคุมการเคลื่อนไหว และเครือข่าย Ethernet เข้าด้วยกัน ต่อไปแบรนด์ Easy Motion Link แบรนด์ Ezi-MotionLink มีผลิตภัณฑ์หนึ่งชื่อ Ezi-MotionLink Plus E ซึ่งเป็นตัวควบคุมการเคลื่อนไหวหนึ่งแกนที่สามารถเชื่อมต่อโดยตรงกับ เอ ซี Servo ต่างๆ เช่น Yaesu และ Mitsubishi ในที่สุดแบรนด์ Ezi-I O แบรนด์ Ezi-I O มีผลิตภัณฑ์ สี่ รายการ ได้แก่ Ezi-I O Ethernet D O Module I O Digital Ezi-I O Ethernet และ Module Input แบบ Analog Ezi-I O Ethernet Module Output แบบ Analog และ Ezi-I O Ethernet ซี เอ็น ที Module ตัวนับความเร็วสูง FASTECH มีผลิตภัณฑ์ Ethernet ทั้งหมด สิบเอ็ด รายการ เนื่องจากมีผลิตภัณฑ์หลายประเภทเราจึงสามารถจัดหาโซลูชันครบวงจรที่ช่วยให้ stepping motor เอ ซี Servo และโมดูล ไอ โอ สามารถควบคุมผ่านพอร์ต Ethernet มาตรฐานของ พี ซี ได้ โดยไม่ต้องมีตัวควบคุมการเคลื่อนไหวแยกต่างหาก นี่คือความหมายของการแก้ปัญหาทั้งหมด จนถึงตอนนี้เราขอแนะนำสั้นๆ เกี่ยวกับความหมายของโซลูชันทั้งหมด และผลิตภัณฑ์ Ethernet ของ FASTECH ในบรรดาผลิตภัณฑ์ สิบเอ็ด ประเภทเราอยากจะแนะนำโมดูล ไอ โอ แบบอนาล็อก Ezi-IO Ethernet และ Ezi-IO Ethernet ต่อไปก่อนที่จะแนะนำ Ezi-IO Ethernet และ Ezi-IO Ethernet เราอยากจะอธิบายผลิตภัณฑ์ Ethernet ของ FASTECH ด้วยตัวอย่างสถานการณ์ตลาดเกาหลี เมื่อลูกค้ากำหนดค่าเครื่องจาก พี ซี หรือ พี แอล ซี จะถูกนำมาใช้เป็นเครื่องหลักในรูปแบบต่างๆ ในตลาดเกาหลีต้นแบบหลักนี้มักจะเป็น พี ซี อุตสาหกรรมเกือบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพวกเขาเขียนเครื่องโดยใช้ พี ซี เหตุผลหลักคือการพัฒนาซอฟต์แวร์มีความยืดหยุ่นในการควบคุมเครื่องจักร นั่นคือการเข้าถึงเป็นสิ่งที่ดี ในรายละเอียดเพิ่มเติม เนื่องจากลูกค้าสามารถกำหนดค่าโปรแกรมของเครื่องด้วยการเขียนโปรแกรมบน Windows ได้อย่างง่ายดาย โดยการเชื่อมต่อโดยตรงกับ พี ซี ที่ใช้ Windows ลูกค้าส่วนใหญ่ ในตลาดเกาหลีจึงชอบ และใช้ผลิตภัณฑ์ Ethernet ของ FASTECH เป็นอย่างมาก นอกจากนี้การพัฒนาซอฟต์แวร์ที่แพร่หลายที่สุดในโลกคือ พี ซี และสามารถใช้ C C C Visual Basic และ วี อี ดับเบิลยู และอื่น ๆ ที่ใช้ Windows ได้ ดังนั้นจึงมีความคล่องตัวที่ดี อีกทั้งผลิตภัณฑ์ FASTECH Ethernet มี เอ พี ไอ สำหรับภาษาการเขียนโปรแกรมเหล่านี้ ทำให้เหมาะสำหรับการพัฒนาซอฟต์แวร์ของลูกค้าที่หลากหลาย เช่นนี้เมื่อกำหนดค่าเครื่องผลิตภัณฑ์ Ethernet ของ FASTECH จะถูกนำมาใช้เป็นโซลูชันที่เหมาะสม ในตลาดเกาหลี ซึ่งการเข้าถึงและความคล่องตัวเป็นสิ่งสำคัญ ตอนนี้โดยใช้เครื่องจักรจริงเป็นตัวอย่าง เราอยากจะแนะนำแนวคิดของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ Ethernet เครื่องนี้จะจัดตำแหน่งเลนส์และเซ็นเซอร์ของโมดูลกล้องที่ใช้ในสมาร์ทโฟน ดังที่ผู้ใช้งานเห็นในภาพด้านซ้ายลูกค้าใช้ Ezi-SERVO ทู Plus อี สิบ แกน ซึ่งเป็นระบบสเต็ปรูปแบบ มาตรฐานและ Ezi-SERVO ห้า แกน เมื่อตั้งค่าเครื่องมีกรณีที่เครื่องต้องใช้ Ezi-SERVO Motor stepping motor และโมดูล ไอ โอ ในเวลาเดียวกัน ในกรณีของ Ezi-SERVO สิบ แกนนี้ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อกับ พี ซี ได้ โดยตรงผ่านพอร์ต Ethernet และควบคุม โดยใช้ เอ พี ไอ บน Windows ที่ FASTECH มอบให้ แต่จำเป็นต้องใช้บอร์ดควบคุมการเคลื่อนไหวแยกต่างหากเพื่อควบคุม Ezi-SERVO ห้า แกน ลูกค้าจำเป็นต้องกำหนดการตั้งค่าของซอฟต์แวร์ที่แตกต่างกัน สอง รายการเพื่อควบคุม Ezi-SERVO และ Ezi-SERVO นี่เป็นเรื่องยุ่งยากจากมุมมองของลูกค้าและค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นโดยแผงควบคุมการเคลื่อนไหวที่แยกต่างหากเพื่อควบคุม Ezi-SERVO ห้า แกน นอกจากนี้จำเป็นต้องมีมัดสายไฟที่ยาวและหนา ซึ่งเชื่อมต่อจาก Ezi-SERVO ไปยังบอร์ดควบคุมการเคลื่อนไหว และทำให้การเดินสายไฟซับซ้อน ในบทต่อไปเราจะอธิบายรายละเอียดด้วยแผนภาพ ตอนนี้โดยใช้เครื่องจักรจริงเป็นตัวอย่าง เราอยากจะแนะนำแนวคิดของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ Ethernet เครื่องนี้จะจัดตำแหน่งเลนส์และเซ็นเซอร์ของโมดูลกล้องที่ใช้ในสมาร์ทโฟน ดังที่ผู้ใช้งานเห็นในภาพด้านซ้ายลูกค้าใช้ Ezi-SERVO ทู Plus อี สิบ แกน ซึ่งเป็นระบบสเต็ปรูปแบบ มาตรฐานและ Ezi-SERVO ห้า แกน เมื่อตั้งค่าเครื่องมีกรณีที่เครื่องต้องใช้ Ezi-SERVO Motor stepping motor และโมดูล ไอ โอ ในเวลาเดียวกัน ในกรณีของ Ezi-SERVO สิบ แกนนี้ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อกับ พี ซี ได้ โดยตรงผ่านพอร์ต Ethernet และควบคุม โดยใช้ เอ พี ไอ บน Windows ที่ FASTECH มอบให้ แต่จำเป็นต้องใช้บอร์ดควบคุมการเคลื่อนไหวแยกต่างหากเพื่อควบคุม Ezi-SERVO ห้า แกน ลูกค้าจำเป็นต้องกำหนดการตั้งค่าของซอฟต์แวร์ที่แตกต่างกัน สอง รายการเพื่อควบคุม Ezi-SERVO และ Ezi-SERVO นี่เป็นเรื่องยุ่งยากจากมุมมองของลูกค้าและค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นโดยแผงควบคุมการเคลื่อนไหวที่แยกต่างหากเพื่อควบคุม Ezi-SERVO ห้า แกน นอกจากนี้จำเป็นต้องมีมัดสายไฟที่ยาวและหนา ซึ่งเชื่อมต่อจาก Ezi-SERVO ไปยังบอร์ดควบคุมการเคลื่อนไหว และทำให้การเดินสายไฟซับซ้อน ในบทต่อไปเราจะอธิบายรายละเอียดด้วยแผนภาพ นอกจากนี้เรายังได้กล่าวถึงว่าต้องใช้สภาพแวดล้อมซอฟต์แวร์ที่แตกต่างกัน สอง แบบเพื่อควบคุม Ezi-SERVO สิบ แกนและ Ezi-SERVO ห้า แกน แต่หากลูกค้าใช้ Easy Motion Link ก็สามารถใช้ Ezi-SERVO ห้า แกนในเครือข่าย Ethernet และสภาพแวดล้อมซอฟต์แวร์เดียวกันได้ โดยใช้ เอ พี ไอ ของ Ezi-SERVO กล่าวอีกนัยหนึ่งสามารถดำเนินการได้ทั้งหมด สิบห้า แกนด้วยโปรแกรมเดียว เราจะแสดงตัวอย่างการใช้งานจริงให้ผู้ใช้งานดู ตัวอย่างนี้ใช้แนวคิดโซลูชันครบวงจรที่ว่า stepping motor Ezi-SERVO Motor และโมดูล ไอ โอ Digital สามารถควบคุมได้ด้วยพอร์ต Ethernet เดียว โดยไม่ต้องมีตัวควบคุมการเคลื่อนไหวแยกต่างหาก Easy Servo ทู Plus E ของ FASTECH ซึ่งเป็น stepping motor Ezi-I O Ethernet I O ซึ่งเป็นโมดูล ไอ โอ Digital และ Ezi-SERVO ถูกนำไปใช้กับเครื่องนี้ อย่างที่ผู้ใช้งานเห็น Easy Motion Link ซึ่งเป็นตัวควบคุมการเคลื่อนไหวหนึ่งแกนสำหรับไดรฟ์ Ezi-SERVO เชื่อมต่อโดยตรงกับ Ezi-SERVO ทั้งหมด แปด แกน Easy Motionlink เชื่อมต่อด้วย Daisy Chain โดยใช้พอร์ต Ethernet และยังเชื่อมต่อกับ Ezi-SERVO ทู Plus E และ Ezi-I O Ethernet I O ของ FASTECH ด้วย Daisy Chain ผ่านการสื่อสาร Ethernet ด้วยการเดินสายที่เรียบง่ายทำให้ Ezi-SERVO และ Ezi-SERVO สามารถขับเคลื่อนด้วยเครือข่าย Ethernet เดียวได้ในเวลาเดียวกันโมดูล ไอ โอ ของเครื่องนี้เชื่อมต่ออยู่ด้วย ในกรณีเครื่องจักรขนาดเล็กเช่นนี้หากผู้ใช้งานใช้ Easy Motion Link ผู้ใช้งานสามารถควบคุม Ezi-SERVO Stepping Motor โมดูล ไอ โอ ด้วย เอ พี ไอ ของ FASTECH ผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องมีบอร์ดควบคุมการเคลื่อนไหวแยกต่างหากสำหรับ Ezi-SERVO เพียงควบคุมด้วยเครือข่าย Ethernet เดียว ดังนั้นจึงสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ โดยการถอด Motion Board ที่ไม่จำเป็นออกและลดการเดินสายไฟ โดยสรุปแนวคิดของผลิตภัณฑ์มีดังนี้ เนื่องจากโดยพื้นฐานแล้ว FASTECH มอบ เอ พี ไอ ที่ใช้ Windows สำหรับผลิตภัณฑ์ Ethernet ลูกค้าจึงสามารถเลือกภาษาการพัฒนาเช่น C C C Visual Basic และ วี อี ดับเบิลยู และอื่น ๆ สำหรับการเขียนโปรแกรม นอกจาก เอ พี ไอ แล้วยังมีซอฟต์แวร์ จี ยู ไอ ให้อีกด้วย และสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีจากหน้าเว็บ FASTECH ดังที่ผู้ใช้งานเห็นในภาพซอฟต์แวร์ เอ พี ไอ และ จี ยู ไอ ที่ใช้ Windows ถูกนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ Ethernet ทั้งหมดของ FASTECH รวมถึง Ezi-SERVO ทู Plus E ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ระบบสเต็ปรูปแบบ Closed Loop Easy Motion Plus E ซึ่งเป็นหนึ่งแกนตัวควบคุมการเคลื่อนไหวสำหรับ Ezi-SERVO Drive Ezi-IO Ethernet D O Module I O Digital Ezi-IO Ethernet และ D Module I O แบบอนาล็อก Ezi-IO Ethernet C N T โมดูลตัวนับความเร็วสูง Easy Speed Ethernet ผลิตภัณฑ์ระบบควบคุมความเร็วมอเตอร์ Easy พี โอ เอส Ethernet ผลิตภัณฑ์ระบบกำหนดตำแหน่งมอเตอร์และ Easy Robo ผลิตภัณฑ์ระบบ Actuator เชิงเส้นและแบบหมุน ดังนั้นผู้ใช้งานจึงสามารถควบคุมผลิตภัณฑ์ Ethernet ทั้งหมดของ FASTECH ได้อย่างง่ายดายด้วย เอ พี ไอ ที่ใช้ Windows ผ่านทางพอร์ต Ethernet มาตรฐานของ พี ซี ตามที่กล่าวไว้ข้างต้น FASTECH มีซอฟต์แวร์ จี ยู ไอ Easy Motion Plus E และ เอ พี ไอ สำหรับ Windows โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ก่อนอื่นสามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ จี ยู ไอ ได้ฟรีจากเว็บไซต์ หากผู้ใช้งานเข้าถึงที่อยู่ต่อไปนี้ และวางตัวชี้เมาส์บนแท็บดาวน์โหลดของหน้าแรก รายการชื่อ Quick Download จะปรากฏขึ้น ที่รายการเพื่อแสดงรายการสินค้า สามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ จี ยู ไอ ได้ โดยคลิกปุ่มโปรแกรมของชุด ผลิตภัณฑ์ Ezi-IO Ethernet จากผลิตภัณฑ์ในรายการ งานยังสามารถดาวน์โหลดซอฟต์ซอฟต์เดียวกันได้ ด้วยการคลิกปุ่มโปรแกรมสำหรับผลิตภัณฑ์ Ethernet อื่น ๆ และในเส้นทางที่ติดตั้ง Easy Motion Plus E ซึ่งเป็น Ethernet จี ยู ไอ ของ FASTECH ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบไฟล์ตัวอย่าง C C และ W E W ในโฟลเดอร์ Example และผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบ เอ พี ไอ ในโฟลเดอร์รวมได้ สำหรับการอ้างอิง เอ พี ไอ สามสิบสอง บิตของ C อยู่ในโฟลเดอร์รวม เอ พี ไอ หกสิบสี่ บิตของ C อยู่ใน IncludeX หกสิบสี่ โฟลเดอร์ และ เอ พี ไอ สามสิบสอง บิตของ C อยู่ในโฟลเดอร์ IncludeX แปดสิบหก ซี พี พี และ เอ พี ไอ หกสิบสี่ บิตของ C อยู่ในโฟลเดอร์ IncludeX หกสิบสี่ ซี พี พี โดยสรุปในกรณีของแอปพลิเคชันเดียว โดยเฉพาะอุปกรณ์ขนาดเล็กผลิตภัณฑ์ Ethernet ของ FASTECH มีตัวควบคุมการเคลื่อนไหวในตัว ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องใช้บอร์ดควบคุมการเคลื่อนไหว ตามที่อธิบายไว้ก่อนหน้านี้ เมื่อใช้เครือข่าย Ethernet แบบ มาตรฐานผู้ใช้งานสามารถกำหนดค่าและควบคุมเครื่องจักรทั้งหมด ผ่านเครือข่าย Ethernet เดียวรวมถึง stepping motor เอ ซี Servo Motor Module ไอ โอ แบบดิจิทัล และ Analog และโมดูลตัวนับความเร็วสูง นี่คือความหมายของโซลูชันทั้งหมดที่เราตั้งเป้าไว้ จากนี้ไปเราจะมาตรวจสอบวิดีโอสาธิตเกี่ยวกับวิธีการควบคุม stepping motor เอ ซี Servo Motor Module ไอ โอ แบบดิจิทัล และ Analog และโมดูลตัวนับความเร็วสูง พร้อมกับโปรแกรม จี ยู ไอ ในตัวเพียงโปรแกรมเดียว ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการสาธิตนี้มีดังนี้ ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบผลิตภัณฑ์ Ethernet แปด รายการของ FASTECH ได้ในหน้าต่างรายการบอร์ด จากด้านบน Ezi-SERVO ทู plus E ผลิตภัณฑ์ระบบ Stepping แบบวงปิด EasyMotionLink plus E ตัวควบคุมการเคลื่อนไหวหนึ่งแกนที่เชื่อมต่อกับ Drive เอ ซี Servo ของ Ezi-SERVO Ezi-IO Ethernet D O โมดูล ไอ โอ Digital Ethernet Header โมดูล ไอ โอ แบบ Analog และ Ezi-IO Ethernet ซี เอ็น ที ซึ่งเป็นโมดูลตัวนับความเร็วสูง Ethernet ของ FASTECH และ เอ ซี Servo Motor สามารถควบคุมได้อย่างง่ายดายด้วยโปรแกรม จี ยู ไอ บน พี ซี ผ่านเครือข่าย Ethernet นอกจากนี้โมดูล ไอ โอ Digital โมดูล ไอ โอ แบบ Analog และโมดูลตัวนับความเร็วสูง ยังได้รับการควบคุมร่วมกันโดยโปรแกรม จี ยู ไอ สุดท้ายนี้ด้วยวิดีโอสาธิต เราจะแสดงให้ผู้ใช้งานเห็นว่า stepping motor และ เอ ซี Servo โมดูล ไอ โอ ถูกควบคุม โดยเครือข่าย Ethernet เดียวดังในตัวอย่างการใช้งานก่อนหน้านี้ ผลิตภัณฑ์ FASTECH Ethernet มี ยี่สิบแปด แกน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทมาตรฐาน Ethernet ของระบบ Stepping วงปิดและ เอ ซี Servo สี่ แกน Stepping Motor และ Ezi-SERVO และโมดูล ไอ โอ ทั้งหมด สามสิบสอง แกนถูกควบคุมโดยเครือข่าย Ethernet เดียวกัน ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการสาธิตนี้มีดังนี้ ด้วยการใช้ Easy Motion Link กับ Ezi-SERVO เช่น Mitsubishi Panasonic Yaskawa และ Sanyo ทำให้มีการควบคุมแกนทั้งหมด สามสิบสอง แกนรวมถึง Easy Servo ทู Plus E และ Ezi-SERVO ในเวลาเดียวกัน อย่างที่ผู้ใช้งานเห็น Ezi-SERVO และ Ezi-SERVO ถูกควบคุมโดยเครือข่ายและโปรแกรมเดียว ไม่จำเป็นต้องมีบอร์ดควบคุมการเคลื่อนไหวแยกต่างหาก และสามารถสั่งงานได้ง่ายๆด้วย พี ซี จนถึงตอนนี้เราได้เปิดตัวโซลูชัน Ethernet แบบครบวงจรของ FASTECH แล้ว จากนี้ไปเราจะแนะนำ Ezi-IO Ethernet Air ก่อนอื่นเราจะอธิบายชื่อรุ่นรวมของผลิตภัณฑ์ Ezi-IO Ethernet Air ในชื่อรุ่นตัวอย่าง ไอ โอ หมายถึงโมดูล Input และ Output และ N หมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้เครือข่าย Ethernet แปดศูนย์แปด หมายความว่าผลิตภัณฑ์รองรับช่อง Input แบบอนาล็อก แปด ช่อง และ T หมายความว่า Terminal Block ตอนนี้เรามาตรวจสอบคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ Ezi-IO Ethernet Air กันดีกว่า ประการแรก Ezi-IO Ethernet Air เป็นโมดูล Input แบบอนาล็อก แปด ช่องที่ใช้เครือข่าย Ethernet ตามที่อธิบายไว้ก่อนหน้านี้ เอ พี ไอ และ จี ยู ไอ ที่ใช้ Windows มีไว้สำหรับผู้ใช้ พี ซี ผู้ใช้งานสามารถเรียกใช้หลายแอปพลิเคชันพร้อมกันได้ ด้วยสิ่งนี้จึงเป็นไปได้ที่จะตรวจสอบค่าพารามิเตอร์สถานะ ไอ โอ ค่าตำแหน่ง ค่าความเร็วและอื่นๆ โดยใช้โปรแกรม จี ยู ไอ ของเราแม้ว่าโปรแกรมเครื่องจักรของลูกค้าจะทำงานอยู่ก็ตาม ตัวอย่างเช่น ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบว่า limit sensor ทำงานอย่างถูกต้องในระหว่างการตั้งค่าเครื่องหรือไม่ โดยเรียกใช้ จี ยู ไอ ของเราพร้อมกัน หากเกิดปัญหาในโปรแกรมเครื่องจักรของลูกค้าโปรแกรม จี ยู ไอ ของเราสามารถตรวจสอบปัญหาได้ ดังนั้นจึงสามารถใช้เพื่อแก้ไขข้อบกพร่องได้เช่นกัน เมื่อเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์ประเภทการสื่อสาร อาร์ เอส สี่ร้อยแปดสิบห้า Easy และ โอ อาร์ เอส สี่แปดห้า ซึ่งจำกัดไว้ที่ สิบหก แกนแม้สูงสุดแล้ว Ezi-IO Ethernet มีเวลาตอบสนองการสื่อสารเร็วขึ้น สิบ เท่า ดังนั้นผู้ใช้งานจะเห็นได้ว่าจำนวนแกนที่เชื่อมต่อได้มีเพิ่มขึ้น Ezi-IO Ethernet แกยังรองรับโหมด Input แรงดันไฟฟ้าหรือกระแสอีกด้วย Ezi-IO Ethernet แต่รองรับโหมด Input ห้า โหมด ในกรณีที่ใช้โหมด Input แรงดันไฟฟ้ามีการตั้งค่า สี่ แบบ สิบถึงสิบ โวลต์ ห้าถึงห้า โวลต์ สองจุดห้า โวลต์ ถึง สองจุดห้า โวลต์ และ ศูนย์ถึงสิบ โวลต์ และในกรณีของการใช้โหมด Input ปัจจุบัน ช่วง Input ปัจจุบันคือ ศูนย์ ยี่สิบ ม Ezi-IO Ethernet แปลงสัญญาณ Input Analog เป็นข้อมูลดิจิทัล ด้วยความละเอียดสูงสุด แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง ตัวอย่างเช่น เมื่อช่วงแรงดันไฟฟ้า Input เป็น ศูนย์ สิบ โวลต์ สัญญาณ Input แบบอนาล็อกจะถูกแปลงเป็นค่าดิจิตอล ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ดังที่แสดงไว้ที่นี่ นอกจากนี้ยังมี Moving Average Filter สำหรับ Input สัญญาณอนาล็อกในแต่ละช่องอีกด้วย หากข้อมูลอนาล็อก Input ผันผวนอย่างมาก เนื่องจากสัญญาณรบกวน Moving Average Filter จะทำให้ข้อมูลราบรื่น และลดผลกระทบของสัญญาณรบกวน เราจะอธิบายว่าตัวกรองแบบ Moving Average นี้ทำงานอย่างไร โดยใช้ตัวอย่างความผันผวนของข้อมูล Input แบบอนาล็อกที่มีนัยสำคัญเนื่องจากสัญญาณรบกวน เมื่อเปิดใช้งานฟังก์ชันตัวกรองแบบ Moving Average ข้อมูล Input แบบอนาล็อกใหม่ จะถูกบันทึกในบัฟเฟอร์ตัวกรองเป็นค่าดิจิทัล ในทุกๆ รอบการแปลงแบบอนาล็อก สองร้อย จำนวนบัฟเฟอร์ถูกตั้งค่าด้วยความยาวบัฟเฟอร์ตัวกรอง และจำนวนบัฟเฟอร์สูงสุดคือ ห้าร้อย ในที่นี้ความยาวบัฟเฟอร์ตัวกรองถูกกำหนดเป็น ห้า อย่างที่ผู้ใช้งานเห็นมีการเพิ่มค่าข้อมูล Input ห้า ค่าและคำนวณค่าเฉลี่ย และข้อมูล Input ใหม่จะถูกบันทึกไว้ในบัฟเฟอร์ตัวกรอง เมื่อป้อนข้อมูลการสุ่มตัวอย่างครั้งถัดไปข้อมูลที่เก่าที่สุด จะถูกลบและข้อมูล Input ใหม่ จะถูกบันทึกในบัฟเฟอร์ตามลำดับ และคำนวณค่าเฉลี่ยของค่า Input ห้า ค่า ผู้ใช้งานจะเห็นว่าความแตกต่างระหว่างค่ามีขนาดเล็ก ลงเมื่อใช้ตัวกรองแบบ Moving Average เพื่อความเข้าใจที่ดีขึ้น เราจะเปรียบเทียบข้อมูล Input Buffer ตัวกรอง และข้อมูล Output Moving Average กับกราฟ อย่างที่ผู้ใช้งานเห็นตัวกรองแบบ Moving Average จะลดผลกระทบของสัญญาณรบกวน และทำให้ข้อมูล Input ราบรื่น ตามที่อธิบายไว้ก่อนหน้านี้ Ezi-IO Ethernet มีผลิตภัณฑ์ประเภท Terminal Block ขั้วต่อเฟอรูนช่วยให้เดินสายไฟได้ง่าย และอุปกรณ์ต่อพ่วงแบบอนาล็อก เช่น เซ็นเซอร์ต่างๆ สามารถเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายด้วยสัมผัสเดียว จนถึงตอนนี้เราได้เปิดตัว Ezi-IO Ethernet แล้ว ผลิตภัณฑ์ถัดไปที่เราอยากจะแนะนำคือ Ezi-IO Ethernet D ซึ่งเป็นโมดูล Output แบบอนาล็อกที่ใช้เครือข่าย Ethernet ก่อนอื่นเราจะอธิบายชื่อรุ่นรวมของผลิตภัณฑ์ Ezi-IO Ethernet D ในชื่อรุ่นตัวอย่าง ไอ โอ หมายถึงโมดูล Input และ Output และ N หมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้เครือข่าย Ethernet D ศูนย์ สี่ หมายความว่าผลิตภัณฑ์รองรับช่อง Output Analog สี่ ช่อง และ T หมายถึงใช้งานขั้วต่อแบบ Terminal Block จากนี้ไปเราจะแนะนำคุณสมบัติของ Ezi-IO Ethernet D Ezi-IO Ethernet D เป็นโมดูล Output Analog สี่ ช่องสัญญาณที่ใช้เครือข่าย Ethernet และ Ezi-IO Ethernet มีผู้ใช้งานสมบัติการสื่อสาร เช่นเดียวกับ Ezi-IO Ethernet Air Ezi-IO Ethernet ยังรองรับโหมด Output แรงดันไฟฟ้าหรือกระแสอีกด้วย Ezi-IO Ethernet รองรับโหมด Output หก โหมด ในกรณีที่ใช้โหมด Output แรงดันไฟฟ้ามีการตั้งค่า สี่ แบบ ศูนย์ถึงห้า โวลต์ สิบถึงสิบ โวลต์ หนึ่ง โวลต์ถึงห้า โวลต์ และ ศูนย์ถึงสิบ โวลต์ และในกรณีของการใช้โหมด Output ปัจจุบัน ช่วง Output ปัจจุบันคือ ศูนย์ ยี่สิบ ม และ สี่ ยี่สิบ ม Ezi-IO Ethernet แปลงข้อมูล Input ดิจิทัลจะถูกแปลงเป็นสัญญาณอนาล็อกด้วยความละเอียดสูงสุด ห้าหมื่น ตัวอย่างเช่นเมื่อช่วง Output แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ ศูนย์ สิบ โวลต์ สัญญาณ Input ดิจิทัลจะถูกแปลงเป็นค่าอนาล็อก สองห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ สองห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดังที่แสดงไว้ที่นี่ ถัดไป Ezi-IO Ethernet มีฟังก์ชันการสอบเทียบส่วนเบี่ยงเบน Output เราจะอธิบายเกี่ยวกับการสอบเทียบค่าเบี่ยงเบน Output ของผู้ใช้ ความเบี่ยงเบนของสัญญาณ Output อาจเกิดขึ้นได้ เนื่องจากสภาวะต่างๆ เช่น อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อสายเคเบิลและวิธีการเชื่อมต่อ ผลิตภัณฑ์ Ezi-IO Ethernet สามารถลดการเบี่ยงเบนผ่านฟังก์ชันการสอบเทียบ ตัวอย่างเช่น เมื่อช่วง Output เป็น ศูนย์จุดห้า โวลต์ เวดิจิตอล ระหว่าง ศูนย์ ถึง สองห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ควรจะแปลงเป็น ศูนย์จุดห้า โวลต์ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากการเบี่ยงเบนหากค่า Output เป็น ศูนย์จุดสอง โวลต์ เมื่อ Input ค่าดิจิทัล ศูนย์ และค่า Output เป็น ห้าจุดสอง โวลต์ เมื่อ Input ค่าดิจิทัล สองห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไม่สะดวกที่จะตั้งค่าช่วง Input ค่าดิจิทัลเป็น หนึ่งพัน สองสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึงได้รับค่าที่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามหากตั้งค่าค่าต่ำของพารามิเตอร์ฟังก์ชันการสอบเทียบไว้ที่ หนึ่งพัน และตั้งค่าค่าสูงไว้ที่ สองสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่า Output จริง จะเป็น ศูนย์จุดห้า โวลต์ ผ่านการสอบเทียบเมื่อค่าดิจิทัลถูกป้อนในช่วง ศูนย์ สองห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ Ezi-IO Ethernet มีผลิตภัณฑ์ประเภท Terminal Block เช่นเดียวกับ Ezi-IO Ethernet จนถึงตอนนี้เราได้เปิดตัว Ezi-IO Ethernet แล้ว ในวิดีโอนี้เราจะแสดงให้ผู้ใช้งานเห็นผ่านการสาธิตการแปลงสัญญาณ Input Analog เป็นสัญญาณดิจิทัล ผ่านผลิตภัณฑ์ Ezi-IO Ethernet และสัญญาณ Input ดิจิทัลเป็นสัญญาณอนาล็อกผ่านผลิตภัณฑ์ Ezi-IO Ethernet D ผลิตภัณฑ์แรกคือ Ezi-IO Ethernet อย่างที่ผู้ใช้งานเห็น หากผู้ใช้งานป้อนสัญญาณอนาล็อกด้วยปุ่มปรับระดับเสียง ผู้ใช้งานจะเห็นว่าสัญญาณอนาล็อกถูกแปลงเป็นสัญญาณดิจิทัลและแสดงบน พี ซี ต่อไปนี้คือผลิตภัณฑ์ Ezi-IO Ethernet D ผู้ใช้งานจะเห็นว่า Input สัญญาณดิจิทัลผ่าน พี ซี ถูกแปลงเป็นสัญญาณอนาล็อกและแสดงผล จนถึงขณะนี้เราได้ดู Ezi-IO Ethernet Ladder แล้ว บนเว็บไซต์ FASTECH ดับเบิลยู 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 ดอท fastech ขีด motions ดอท คอม ผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลดเอกสารที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ เช่นแคตตาล็อกคู่มือ Drawing และชมวิดีโอสาธิต และการสัมมนาผ่านเว็บ นอกจากนี้หากผู้ใช้งานค้นหา FASTECH บน YouTube ผู้ใช้งานจะสามารถดูวิดีโอสาธิต และการสัมมนาผ่านเว็บมากกว่า หนึ่งร้อย รายการ